สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกเช่นเคยครับ เนื้อหาสาระดีๆจากพ่อใหญ่กานต์ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มีคลิปดีๆเนาะครับเนาะเป็นอุทาหรณ์ อ่าเตือนใจ สำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพ่อใหญ่กานต์ได้นำมาฝากไว้ อ้าวอุทาหรณ์กรรมการกทบหมู่บ้าน แน่ก่อนจะรับสมัครเลือกตั้งหรือว่าก่อนที่จะไปรับหน้าที่เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านกทบหมู่บ้านก็ย่อมาจากกองทุนหมู่บ้านเนาะครับเนาะ อ่ากองทุนบอกว่ากทบบอกว่ากองทุนอีหยังกะสร้างแต่ว่าอันนี้เป็นกองทุนของกทบ ชาวบ้านต้องรู้ชาวบ้านต้องดูพี่น้อง นี่ประธานกรรมการเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เป็นฮอดประธานเด้เป็นแค่กรรมการแค่นั้น อ่าประธานนี่บ่แม่นเป็นแค่หนึ่งในกรรมการพี่น้องหนึ่งในกรรมการกทบ แล้วบ่แม่นปัจจุบันพร้อม อ่าบ่แม่นปัจจุบัน อ่าเป็นกรรมการชุดใหม่พร้อมพี่น้องกทบหมู่บ้านเนาะครับเนาะ อ่าบ่แม่นกรรมการชุดใหม่เป็นกรรมการชุดเก่าพร้อมที่หมดวาระหรือหน้าที่ไปแล้วก็ยังโดนคดียึดทรัพย์จนหมดตัวได้ มาเบิ่งรายละเอียดกันว่ามันจะเป็นจังใดเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่มาในส่วนของข่าวสดพี่น้อง อดีตกรรมการกทบช้ำ ควักเงินใช้หนี้แทนคนทั้งหมู่บ้านกู้ไป สามจุดเจ็ด ล้านถูกยึดทรัพย์หมดตัว นี่พี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สุดท้ายแล้วท้ายคลิปพ่อใหญ่กานต์จะสรุปให้ฟังเนาะครับเนาะ มาเบิ่งรายละเอียดกันซะก่อน อดีตกรรมการกทบช้ำ ควักเงินใช้หนี้แทนคนทั้งหมู่บ้านกู้ไป สามจุดเจ็ด ล้านถูกยึดทรัพย์ หมดตัว ซึ่งที่ไม่ใช่หนี้ของตัวเอง คนต้นเรื่องไม่เคยเหลียวแล อ่ามันมีที่มาที่ไปอยู่เนาะครับเนาะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง บ้านหนองเรือหมู่หก ตำบลละท้าย อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อพบกับนางวาสนาสมพงษ์อายุ ห้าสิบแปด ปีคณะกรรมการ อดีตนะอดีตคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน หนองเรือหมู่หกร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนว่าถูกสมาชิกและคณะกรรมการกองทุนร่วม ห้าสิบ คนมากู้ยืมเงินจาก กองทุนหมู่บ้านหรือว่ากองทุนกทบนั่นแหละพี่น้องบางทีก็เป็นเงินล้านเนาะครับเนาะเงินล้านแลกงานล้านสองล้านหมู่บ้านนั่นแหละ รวมกว่า สามจุดเจ็ด ล้านบาท โอ้โหบ่แม่นน้อยๆเด้อสาม สามล้านเจ็ดพุ่นนะ แล้วไม่ชำระหนี้ทั้งต้นและดอกส่งผลทำให้ถูกธนาคารยึดทรัพย์ที่ดินทำกินของตนเอง เพื่อเตรียมขายทอดตลาดทั้งที่มูลหนี้ทั้งดังกล่าวไม่ใช่มูลหนี้ที่ตนก่อขึ้นจึงทุกข์ใจหนักเข้าร้องทุกข์ต่อสื่อมวลชนเพื่อเป็นสื่อกลางขอให้ช่วยหน่วยงาน ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือนี่ทั้งที่คือโดนยึดทรัพย์อยู่ผู้เดียวเอามาเบิ่งรายละเอียดกันนี่แหละเป้าหมายเลยประเด็นเลยพี่น้องทั้งๆที่เป็นคณะกรรมการบักหลายคนนึงแต่ว่าเล่าคือโดนยึดทรัพย์ผู้เดียวนั่นนะนางวาสนาเล่าว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตนเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกองกรรมการเด้พี่น้องบ่แม่นเป็นประธานเด้เป็นคณะเป็นแค่กรรมการหมู่บ้านก็โดนยึดทรัพย์ได้บ้านหนองเรือหมู่หกตำบลละท้ายอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีคณะกรรมการรวมทั้งคณะจำนวนสิบคนนี่กรรมการทั้งหมดมีสิบคนเนาะครับเนาะรวมประธานแล้วประธานรองประธานแล้วก็กรรมการพี่น้องและมีสมาชิกแต่ว่าสมาชิกทั้งหมดห้าสิบสามคนโดยในคณะโดยในขณะนั้นคณะกรรมการและสมาชิกก็ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินจากกองทุนรายละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทช่วงแรกๆก็คืนต้นจ่ายดอกครบถ้วนจนกองทุนได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับ สาม เอ บวกนี่เห็นบ่ใหม่ๆมันก็จ่ายดีแล้วเนาะทั้งต้นทั้งดอกยังว่าหณะปีละเทียพี่น้องดอกกระถึกอยู่พี่น้องเนาะกองทุนหมู่บ้านนี่ดอกดอกบ่แพงเด้ดอกถึกอยู่และต่อมาธนาคารออมสินจึงได้ยอดเงินกู้มาเพิ่มมาอีกเป็นสองล้านบาทนี่เห็นบ่ธนาคารก็ให้เงินมาเพิ่มอีกสองล้านบาทมาเนี่ยอ่าตอนแรกก็ล้านเจ็ดเนาะครับเนาะให้มาเพิ่มอีกสองล้านก็เป็นสามล้านเจ็ดนี่เห็นบ่อ่าเครดิตดีและได้มีคณะกรรมการพร้อมสมาชิกเข้ามาทำสัญญากู้เพิ่มเงินต่อบางคนกู้ยืมเงินจากกองทุนเป็นหนี้หลักหมื่นบางคนก็หลักแสนจากนั้นคณะกรรมการชุดตนก็หมดวาระและได้จัดตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาต่อมาได้ประสบปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ประกอบกับปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ส่งผลทำให้สมาชิกส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรติดขัดปัญหาด้านการเงินเริ่มไม่มีเงินจ่ายต้นและดอกเบี้ยกระทั่งตนได้สำรองเงินส่วนตัวเองจ่ายให้กับสมาชิกก่อนนี่ปัญหามันก็คือเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะการเฮ็ดสัญญากู้เงินพี่น้องถึงแม้ว่าสัญญากู้เงินนั่นถึงแม้ว่าเอ่อมันจะมีผลก็ต่อเมื่อคณะเฮาทำทำสัญญากู้เงินกับคณะกรรมการชุดใดชุดนั้นต้องรับผิดชอบเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาหมดวาระเข้าไปแล้วเนาะครับเนาะหมดวาระไปแล้วแล้วตั้งกรรมการชุดใหม่มาเพิ่นบ่ได้เป็นคนเซ็นอนุมัติหรือว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เป็นคนกรรมการชุดใหม่บ่ได้เป็นคนอนุมัติเนาะครับเนาะบ่มีลายเซ็นเพิ่นบ่มีชื่อเพิ่นจังซี่นี่อ่ามันมีเป็นรายชื่อกรรมการชุดเก่าบัดนี้เป็นผู้อนุมัติไปนั่นแหละเจ้าก็ต้องรับผิดชอบพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งต่อเนาะครับเนาะต่อมาธนาคารออมสินได้ไปถอดโฉนดที่ดินของตนนี่แหละเป้าหมายเลยพี่น้องประเด็นเลยเพื่อยึดที่ดินออกมาจากธกสที่ตนเคยไปกู้ยืมเงินส่วนตัวเอาไว้ ที่ธนาคารออมสิน เนื่องจากไม่มียอดชำระหนี้ของสมาชิกตามหลักเกณฑ์และสำหรับ และสำนักงานบังคับคดีได้ประกาศขายทอดที่ดินของตนเอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะกรรมการชุดตนมีเพียงตนที่มีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินเพียงคนเดียว ขณะที่คณะกรรมการคนอื่น รวมถึงประธานอีกเก้าคนไม่ยึดทรัพย์เป็นเป็นเป็นของตนเองแม้แต่คนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ชี้แจงรายละเอียดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็คือ เอ่อ กรรมการทั้งหมดสิบคน ของเพิ่นเนี่ยเป็นหนึ่ง ในสิบคน เป็นหนึ่งในสิบคน อ่าสิบคนนั่นจะมีประธานรองประธานกรรมการมีเหรัญญิกมีหยังอ่าเพิ่นแต่งตั้งพร้อมเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ที่นี่ทั้งหมดสิบคนเนี่ย ปรากฏว่า ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดช่วงสองปีที่ผ่านมาบ่ได้เอ่อกทบหมู่บ้านบ่ได้คืนเงินช่วงที่เพิ่นอนุมัติไปเนี่ยบ่มีการคืนเงินต้นเงินดอกกรรมการชุดใหม่ก็บังคับบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดให้ไปติดกับผูกพันกับกรรมการชุดเก่า แล้วทั้งเบิดสิบคนเนี่ย บ่มีไผมีที่ดินเป็นของเจ้าของเลยบ่มีรายชื่อเป็นของเจ้าของเลยมีโฉนดที่เดียวก็คือเพิ่นผู้เดียว อ่าในส่วนของธนาคาร เช็คตรวจเช็คแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยลนบังคับคดีกรมบังคับคดีไปยึดทรัพย์ขายทอดตลาดดึงจากธนาคารที่ติดหนี้น้อยๆเอาไปเข้าธนาคารใหญ่ๆอ่าที่เป็นติดหนี้มูลค่าเพิ่มหลายๆนั่นอ่าสามารถที่จะบังคับคดีได้ นี่มันเป็นจังซี่เด้ อ่าเก้าอีกเก้าคนนี่รอดวุดวิดเลยอีกเก้าคนนี่เพราะว่าบ่ฮู้จะไปยึดหยังเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นบ่มีชื่อในกรมบังคับคดีหรือว่าเออชื่อชื่อในส่วนของที่ดินเป็นเป็นเจ้าของที่ดินนั่น อ่าในจังหวัดที่เฮาอยู่นะ บ่มีเลยนะเนาะ บ่มีเลยบ่สามารถที่จะไปยึดทรัพย์เขาได้ ก็เลยเฮ็ดให้ ของเพิ่นนี่ก็เลยโดนเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งต่อพี่น้องรายละเอียดทำให้ตนต้องนำเงินส่วนตัวไปจ่ายหนี้ให้คนทั้งหมู่บ้านที่เป็นสมาชิกเดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท แยกเป็นเงินต้นที่ต้องจ่ายธนาคาร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งหมื่น เอ่อ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พัน บาท จนถึงตอนนี้ตนหมดเงินไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ แสนบาท จนหมดตัวบทจนหมดเนื้อหมดตัวแถมยังถูกที่เอ่อยึดที่ดินทำกินซึ่งตนสามารถซึ่งตนสามซึ่งตนพยายามไปอ้อนวอนขอให้สมาชิกใช้หนี้บางคนก็บอกไม่มีปัดไปเรื่อย แต่รู้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ตนจะไม่เป็นกรรมการในตอนนั้นอย่างแน่นอน นี่แหละครับถือว่าถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลยเด้นี่ เอามาเบิ่งต่ออีกจักหน่อยถึงตอนนี้ยอมรับว่าบทตัวทุกข์ใจมาก และกลัวว่าจะถูกขายที่นา ทั้งที่ไม่ใช่หนี้ของตนเอง อยากฝากถึงสมาชิกที่ช่วยให้ช่วยๆกันหน่อย กรรมการบางคนก็หนีไป โทรติดไม่รับสาย ตนสุดๆแล้วไม่ไหวแล้ว ที่จะต้องเสียนาทั้งที่ไม่ใช่หนี้ของตน สร้างที่นาของตนก็เป็นที่นาของมรดกของบรรพบุรุษ แต่ละเดือนต้องไปนั่งคุกเข่าขอร้องสมาชิก คนทั้งหมู่บ้านให้ช่วยใช้หนี้ที่เขาก่อขึ้น อยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อที่ตนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่นาไปเพราะใช้หนี้ให้คนทั้งหมู่บ้านที่สร้างไว้ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าวด้วย อ่ะ มาสรุปให้ฟังพี่น้องถ่ายคลิปแล้วเนาะครับเนาะ ถ่ายคลิปนี่ก็คือ เอ่อ คุณวาสนานี่เพิ่นเพิ่นเป็นหนึ่งในกรรมการหมู่บ้านพี่น้อง อ่า ตอนนั้นเพิ่นได้รับเลือกตั้งในส่วนหรือว่าไปเป็นคณะกรรมการของกองทุนหมู่บ้านเนาะครับเนาะ อ่า ไปกู้ยืม เอ่อ ไปกู้ยืมเงินจาก ธ-, เอ่อ ธนาคาร อ่า มา มันเป็นกองทุนหมู่บ้านนั่นล่ะพี่น้อง เงินกองทุนหมู่บ้านนี่เป็นเงินของรัฐเนาะครับเนาะ เป็นเงินของธนาคาร เงินธนาคารหรือว่าเงินหลวงนี่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ เพราะฉะนั้น กรรมการในเมื่อเฮาเป็นกรรมการนี่ ถ้าเฮาปล่อยเงินกู้ออกไปแล้ว หรือว่าเงินยืมออกไปแล้ว โดยมีสมัยที่เฮาเป็นกรรมการ แล้วคนคนนั้นบ่ใช้หนี้ ฮอด จนเฮาหมดวาระลงแล้ว เฮาบ่ได้เป็นแล้ว แต่ว่าสัญญานั้นยังผูกพันกับเฮาอยู่เด้ สัญญากับยัง อ่า ก็ยังผูกพันกับเฮาอยู่ คณะกรรมการชุดใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย เขาบ่เกี่ยวแล้ว เพราะเขาบ่ได้รับรู้เนาะครับเนาะ บ่ได้เป็นคนปล่อยเงินกู้ออกไป เพราะฉะนั้นในเมื่อชาวบ้านเขาบ่ใช้หนี้ เจ้าต้องเป็นคนใช้หนี้ อันนี้ อันนี้ตามกฎหมายเนาะครับเนาะ ตามเอกสารสัญญา มันจะเป็นจังซั่น มันจะเป็นจังซั่นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เนื้อบ่ได้กิน เอาเนื้อบ่ได้ห้อง หนังบ่ได้ห้อง เออ เนื้อบ่ได้กิน อ่า คำโบราณเพิ่นว่า หนังบ่ได้ห้อง เนื้อบ่ได้กิน เอากระดูกไปแขวนคอ เพิ่นว่า นี่ละ อยากเป็น เพิ่นว่าอยากเป็นคนรวยให้ค้าขาย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ อยากเป็นอีหยังก็เนี่ย เออ อยากเป็น อยากรวย ให้เป็นนายหน้า อยากเป็นขี้ข้า ให้เป็นคนค้ำประกัน เพิ่นว่า อันนี้เป็นคำโบราณโบราณที่ก็ถือว่ายึดถือมาได้เนาะครับเนาะ เป็นคำอุ อุ อุ อุทิ เออ ถือว่าเป็นคำที่ อ่า เอามาเตือนสติเฮาได้ อ่ะก็เอามาฝากไว้เนาะครับเนาะ อุทาหรณ์คณะกรรมการหมู่บ้านกทบหมู่บ้านแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็คือกันพี่น้องตอนนี้นี่ถอนโตออกก็บ่ได้ อ่าตอนนี้ถอนโตออกบ่ได้เพราะว่ากรรมการกู้เงินหลายกว่าไทบ้าน ยาม จะเอาไปขึ้น กรรมการบ่มีขึ้น นี่มันเป็นจังซั่นนะครับเนาะ ก็ว่ากันไปหะละ นะครับเนาะแห่งดนก็แห่งหลายแห่งเติบเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเงินเข้ามาเรื่อยๆเงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะบ่มีไผเอากรรมการก็ต้องเอากันเอง ที่นี่ดินพอกหางหมูบ่นี่ นั่นแหละให้ระวังถ้าหากว่าบ่ได้ใช้หนี้เขา ตามกฎหมายเขาก็ต้องบังคับคดี อ่าเจ้ามีหยังเนาะครับเนาะ เป็นเจ้าของที่ดินเขาก็ต้องยึดทรัพย์บ่ว่าบ่ว่าจะเป็นตัวของตกมรดกไปรับโอนมาหรือว่าจังใดก็สร้าง ก็โดนเบิดนั่นแหละพี่น้อง อ่ะเป็นอุทาหรณ์ละกันนะครับนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์สวัสดีครับ